นี่เป็นไงล่ะ
แต่ลื่นมา
เออลื่นนะโอ้หรือว่าท่อสร้าง
ตัวนี้เป็นท่อสร้างครับ ท่อเป็นของไทเทเนียมครับ
นิ่มๆนิ่มๆ นะเอานะกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่องอะไร
ตาแม็ก
TAMAX MZING อีกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่
วันนี้มาไกลมาสี
มาไกลมากเลยนะ
ศรีเกต
มาศรีสะเกษเลยวันนี้ดูดู จะมารีวิวรถคันนี้ ติดตามมานานแล้วคันนี้
ดัง TikTok ก็ว่านะเนี่ย
อ่ะ รถคุณดัง TikTok เนี่ยขนาดขนาดเอาคลิปคลิปสั้นลงหนึ่งนาทีสองนาทีคนดูเป็นหมื่นเลยนะเนี่ย คนน่าจะเคยเห็นตอนตอนนั้นสีอะไร
สีแดงครับ
สีแดงใช่ไหมที่ทำฝั่งฝั่งหนึ่งสีแดงฝั่งหนึ่งสีดำเพิ่งปั้นใหม่เลยมั้งเนี่ย
ยกรถครับ
อ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเก้าปีครับ
สิบเก้าปี ตัวนี้เป็นตัวปีไหน
น่าจะปีสองพันสิบห้าครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไอ้แดงดำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมามาครับพามาดูอะไรหน่อยรถเราใส่อะไรมาบ้าง
เอาชุดบนก่อนเลย
อ่ะชุดบนก่อนชุดบนก่อน
ชุดชุดบอมปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มอันนี้ประมูลมาครับ
ประมูลมาคู่หนึ่งนะเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยครับคู่หนึ่งเจ็ดร้อย
ใช้งานเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ถือว่าดีครับใช้มา จะถึงปีแล้ว
จะถึงปีแล้วโอ้ได้อยู่แล้วก็มีโอ้ยมีสายด้วย สายปลดด้วย
ใช่ครับ
ปลดบน
ตัวนี้ปลดบนปลดล่างครับอันนี้ได้มามือสองครับ
นี่ ปลดได้ไหมตอนเนี้ย
ได้ครับห้าห้าร้อยครับ
ห้าร้อยปลดโชว์หน่อยปลดโชว์หน่อย
มันจะปลดยากนะครับ
แน่นเลย นี่เป็นไงล่ะ ยอดแล้วนี่คาร์บอนเกือบทั้งคันเลยมั้งเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับนี่มีแต่ส่วนมากมีแต่คาร์บอนมือสองครับ
เอามือสองเอามาเก็บงานนอนหรือว่าไง
อันนี้ก็ได้มามัน
โอ้มันรีบแตกแล้ว
ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ มีชิ้นไหนบ้างครับโอ้เก็บทั้งคันเลยมั้งเนี่ย
ก็จะมีการสะบัดครับอันนี้
กันสะบัด
อันนี้ของมือสองเหมือนกันครับสามร้อย
อันนี้งานใคร งานใคร
ของสกอตครับ
ก่อนใช้งานได้จริงไหม
มันก็
ปรับได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ปรับไม่ได้แล้วครับพี่มันพังแล้ว
อ๋อตอนนี้ใส่โชว์ใส่โชว์ก่อน
ผมเอาน้ำมันออกแล้วครับ ใส่โซ่เฉยๆครับ
สวยสวยแล้วก็มี
ตัวนี้ก็จะ มาบางบางไม้ครับตัวนี้ได้มาสามร้อยครับ
สามร้อยบาทคาร์บอน
คาร์บอน
ตัวนี้งานเพียวครับ
งานเพียวด้วย
ก็จะมี
อ่า
คอเฟน่าตัวนี้ได้มาเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยมีตัวไหนอีกอ่ะ
ก็จะมี
ชิ้นล่าง
บางบางโคนหน้าครับ
บางโคน
ตัวนี้ได้มาห้าร้อยครับ
อืม ห้าร้อยบาทเลย
ได้มาตามกลุ่มเลยครับมือสอง
เงาเงายังฉ่ำเลยเนี่ยยังเงาอยู่ใช่เงามาก
แล้วก็จะ
แล้วก็มีเป็นชุดล่างโอ้สวยมากเลยชุดล่าง
เนียนเก็บ
เออเนียนเลย
ตัวนี้ปั๊มเต่าครับ
ปั๊มเต่า
ตัวนี้ได้ได้ได้มาห้าร้อยครับ
ห้าร้อยบาท
ขาอีกสองร้อยห้าสิบครับ
ขายสองร้อย
ก็จะมาเป็นจานเบรกครับตัวนี้จานเบรกลาซาด้าครับร้อย
ลาซาด้านะ
ร้อยหนึ่งครับ
<laughs> โอ้สวยเหมือนกันแหละลาซาด้าก็สวย
ก็จะมี
น็อต นี่โดน
น็อตตัวนี้
เออ
โดนมาตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละประมาณห้าสิบบาทครับตอนนั้นมันแพงครับมันเป็นสีทอง
อืม
แต่ละร้านมันขายไม่เหมือนกันครับ
อ่าก็มีคลิปเปอร์ให้ก็
บางร้านก็ขายแพง spacer ก็
อ่า
จะ
เฟเซอร์ตัวนี้
ของงานงานหน่วย racing ครับตัวนี้ได้มาประมาณสองร้อยครับสั่งใน Shopee
สองร้อยบาทอ่าแล้วก็มีเป็นล้อล้อเราใส่ล้อเป็นของอะไรเนี่ย
ล้อเป็นของซูเปอร์แดกครับ
ซูเปอร์แดกตัวนี้
ซูเปอร์แดกครับตัวนี้ได้มาพันพันสองเก้าสิบครับ
หนึ่งจุดสองเออ
ซื้อ ใช่ครับซื้อตามร้านครับมาเป็นยางหน้าครับสี่สิบห้าทับเก้าสิบครับ
หน้าหลังเนี่ย ยางหน้า สี่ห้าเก้าสิบนะ
ก็มีประมาณนี้ครับ
ยางใหม่ๆเลยไม่ได้ขี่แล้วมั้งเนี่ย
เพิ่งเปลี่ยนครับพี่
อ่าแล้วชุดแล้วก็มีดุมใช่ไหม
ใช่ครับดุม
มีดุมด้วย
ดุมนี่สองสองร้อยห้าสิบครับหน้าหลังโอ้
เฮ้ย
พัน พันสองห้าสิบครับ
ไม่ใช่ มันจะถูกขนาดนี้เลย
หน้าหลัง
อ่าเป็นดุมย่อเนอะ
สั่ง ใช่ครับสั่งใน Shopee ไหมครับ
เขาถามผมเลยเขาถามผมจังเลยว่าดุมย่อใส่ใส่ใส่รุ่นอะไรใส่รุ่นอะไรเนี่ยมันมีรุ่นอะไรไหม
มันก็ถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่ครับพี่แต่ส่วนมากผมจะจะเรียกว่าดีหน้ากับไม่มีดีครับโอ้ดีหลังกับไม่มีดีแต่ข้างหน้ามันก็จะคล้ายๆกันครับ
มีนะ อืม อ๋อ
แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบยาวครับตอนนั้นน่าจะของร้อยสิบครับ ตัวนี้ของ
นี่ต้องใส่รองบูทสองตัวเลยนะ
ร้อยยี่สิบห้า ใช่ครับพี่ตัวนี้มันถ้าเอ็มไม่ได้นะครับ ดุมดุมยาวนานต้องใส่ตามตามจริงต้องใส่บูทยาวหนึ่งตัวบูทสั้นหนึ่งตัวครับข้างนี้
อืม โอ้นี่
ข้างขวา ข้างข้างซ้ายก็จะใส่บูทสั้นสองตัวครับ
แล้ว
มันจะพอดีครับล้อจะตรงเลย
โช้คตัวนี้เราเป็นเป็นของโช้คตัวไหนทำไมเป็นสีดำ
โช้คนี้ก็จะเป็นของตัว เอ บี เอส ครับ
เอ บี เอส
ได้ได้มาก็ร้อยบาทครับ
เก้าร้อยบาท
ได้ ได้นานแล้วครับ
ได้ข่าวว่าตัดโช้คหน้าเองด้วยนะตัดตัดโช้คหน้าเองดูนี่กี่นิ้วเนี่ย
ใช่ครับ ตัด ตัดลงสองอันนี้มาสองนิ้วกว่าครับนิด
ประมาณสองนิ้วกว่า ซับเป็นไงบ้างเนี่ยติดบังติดบังโคลนไหม
ๆก็ ถ้าขี่แรงๆตกหลุมแรงมันก็ติดอยู่ครับพี่ถ้าขี่ธรรมดาก็ไม่ติดครับ
พูดสวยนะสีเนี่ยนะเป็นสีดำ มี อันไหนอีกเอามาไล่มาฝั่งนี้เลยกันเลยกัน
ข้างนี้ก็จะเป็น น็อต
น็อตเลด
น็อตลีดของงานพี่ท็อปครับ
งานพี่ท็อป
ท็อปน็อตลีด
โอ้
ตัวนี้ก็จะ
สีก็เครื่องทำใหม่ไหมเนี่ย
ได้มา ใช่ครับพี่
โอ้เงามากเลย
ทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งครับ
สวยสวยสวยเลยแล้วก็มีเป็นคาร์บอนชิ้นนี้ด้วย
ใช่ครับตัวนี้ได้มาพร้อมครอบเครื่องข้างนั้นครับ
อ๋อครอบเครื่องฝั่งนู้น
ได้มาสี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบโอ้ทั้งคันเลยเนี่ยแล้วมีชิ้นล่างด้วยชายล่างใช่ไหม
ใช้ล่างได้มา ห้าร้อยครับมันผมจะได้มาพร้อมกู้ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นงานมือหนึ่งครับแต่ผมมาเก็บใหม่
โอ้ อ๋อเก็บเอา
ใช่ครับมัน
พูดเงาเลยใช้อะไรเคลือบเนี่ยเงาจังหรือว่า
ก็ แว็ก แว็กแบบพ่นกาครับพี่
อ๋อเดี๋ยวกาวคน
สองเค ครับ
ถึงว่าเงามากเลยแล้วก็มีเป็นนี่ผักเท้า
พักเท้านี้ได้มาสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบบาทเจาะ
ตอนนั้นอยู่ชลบุรีเขาเห็นผมเห็นในตามกลุ่มเขา
อ๋อนัดรับซื้อมาเลย
ผมก็ใช่ครับ
โอ้ขาตั้งขาตั้งเจียมาเลย
ก็จะมี น็อตก็ยังเก็บไม่ครบเลยครับพี่ แล้วสนิมเป็นบางจุด
สนิมสนิมมาสนิมมา เดี๋ยวบางจุดนะเนี่ย
นี่
ขาตั้งที่สร้างเองวะเนี่ย
ขาตั้งไม่ได้สร้างเองครับแต่ผมใช้แก๊สเป่าครับมันเลยขึ้นสนิม
เนี่ย อ๋อ
ตัวนี้
ของอะไรเนี่ย
ตัวนี้ของเวฟร้อยสิบครับแปลง
มีร้อยสิบ
ข้างหลังเชื่อมน็อตใส่ให้มันเตี้ยครับ
อ๋อเชื่อมตัวล็อกสปริงข้างหลัง
ใช่ครับ
โอ้เตี้ยมากเลยครับตัง แล้วก็มี
ก็จะดัดจะดัดให้มันงอนะครับ
เนี่ยเขาทักมาเยอะมากเลยเนี่ยพี่ใส่อาร์มอะไรใส่โช้คอะไรทำไมเตี้ยจังอะไรประมาณเนี้ย
ตัวนี้ก็เป็นอาร์มของ
ใช่ไหม
ดี เค ที ครับแต่ผม
ดีเคที
ผมมาปรับสีเก็บใหม่ครับแล้วก็
อืม
ดำดำ
ขัดหน่อยนิดหน่อย
มันเป็นยืดเหรออาร์มยืดใช่ไหม
อันนี้อาร์มยืดประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วเหรอครับพี่
หนึ่งจุดห้านิ้ว
ก็ส่วนต่อมาก็เป็นโช้คไว้ครับ
ไว้เอส
ตอนนั้นได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบครับมัน
มันเป็นของอะไรอะ
ตัวนี้ของแท้ครับแต่มันจะแตกตอนนั้น
ใส่
มันรั่ว
ใส่รถรุ่นอะไรทำไมมันเตี้ยเลย
ตอนนั้นมันของโซนิคครับผมเอาแปลงหูใส่
อ๋อเปลี่ยนหูใหม่
ตัวมีกระปุกนะครับตัวไวเลสมีกระปุกของ
อ๋อ
เอ็ม ดี
เฟี้ยวเลยเฟี้ยว
แปลงใส่ก็พอดีครับทรง
ส่งพูดได้
ทีนี้ก็จะปรับได้ครับสูงต่ำ
ปรับได้สูงต่ำได้ด้วย
ใช่ครับ มันแข็งก่อนก็ได้ครับพี่ถ้า
อืม
ถ้าหมุนให้มันแข็งๆมันก็จะสูงครับ
โอ้
ถ้าปรับดอนมันก็จะต่ำ
ได้ แล้วก็มีเป็นชุดหลังชุดหลังจะมีอะไรบ้าง
ก็
มี ชุดล้อเนาะ
ก็เหมือนเดิมครับล้อซูเปอร์แดกครับ
ล้อซุปแดกเหมือนกันครับ
หนึ่งจุดสองครับ
อ่าที่บอกว่าได้มาเพิ่งเปลี่ยนอะไรมั้งเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ได้เปลี่ยนได้ประมาณ ประมาณสองสองเดือนถึงสามเดือนแล้วมั้งพี่
สองเดือนถึงสามเดือนอ่า
เป็นล้อ ก็
แล้วก็มีเป็นสเตอร์
สเตอร์นี่ก็ใส่สิบห้าสามสองครับ
สิบห้าสามสองเหมือนสเตอร์เลสเนาะ
ครับ
ปกติ แล้วก็มีอะไรวะฝั่งนี้
จะเป็นเบาะครับตัวนี้ไปปาดแต่
เป็นเบาะ
หุ้มผ้า ของ
ของเอกไหม
เอครับแต่
อ่า
ไม่ใช่ของแท้ครับ
ไม่รู้ไม่ไม่น่าจะใช่ของแท้
นี้ได้มาสี่ร้อยครับเห็นทรงมันสวยดีผมก็เลยซื้อมา
สี่ร้อยบาท เอาเห็นบอกมีเบาะขายด้วยใช่ไหม
มีมีเบาะขายครับพี่
อ่าทรงนี้เลยใช่ไหม
ก็จะแยกกว่านี้นิดหนึ่งครับ
เตี้ยกว่านี้ด้วยเท่าไหร่นะตัวนั้น
ห้าร้อยเก้าสิบครับ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท อ่าแล้วก็มีเป็น ปั๊มหลัง
ทำหลังนี่ก็ ตัวนี้ได้ได้มาตามจริงมันสามร้อยปั๊มขาครับแต่ตัวนี้ผมเอาขาใหม่ใส่
อ่า เนี่ยบอกว่ากว่าจะจบก็ หลายตัวอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างมันติดหรือว่ามันมันหาเขาเรียกว่าอะไร
ตัว
ระยะเหรอระยะของมันใช่ไหม
ใช่ครับพี่ตัวนี้ผมก็จะกลับ
เออแปลงอีกแล้วใช่ไหม กลับยังไง
กลับ กลับตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมก็จะกลับพลิกข้างมา
อ๋อ
ถ้าใส่ของขาของเคียร์ครับมันจะใส่ได้พอดีแล้ว
นี่ อืมเป็นใส่เป็นจานสองร้อยมิลใช่ไหม
มันต้องกลับ ตัว รองจานครับ กลับมาแล้วก็ใส่
ล้อฝืดไหม
ก็ตัวนี้มันก็จะลื่นอยู่ครับแต่ลื่นไม่มาก
เออลื่นนะโอ้ผมใส่ฝืดมากเลยจนจนได้ถอดออกฝืดแล้วก็มีเป็น
เดี๋ยวจะหา
สาย
เอายาครับ
อีกแล้ววาล์วปลดอีกแล้ว
ตัวนี้ก็ ของว่าปลดของสวิตช์ครับ
สวิตช์อีกแล้ว
แต่ตัวนี้จะปลดยากหน่อยเพื่อสายมันตึง
อืมมันติดมันติด
ใช่ครับ
โดยรวมก็เป็นประมาณนี้แล้วมีท่อนะท่อเนี่ย ทำเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ท่อสร้างครับทำเอง
ราคา ท่อตัวนี้มันเป็นท่อเดิมไหมเดิมเลยเหรอ
ไม่ครับพี่ตัวนี้เป็นท่อสร้างครับ
หรือว่าท่อสร้าง สร้างเอง
ใช่ครับ ตัวนี้
เป็นผ่าอะไรเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ผ่าหมกเงียบครับ
ผ่าหมกเงียบ
ครับแต่ก่อนเป็นผ่าหมกผมก็เลยทำใหม่ให้มันเงียบกว่าเดิมครับ
สวยมากเลยทำเองเลยคอท่อเลย
ท่อเป็นของไทเทเนียมครับ ตัวนี้จะ มันจะซีดแล้วครับผมปัดบ่อย
อ๋อเป็นท่อเป็นคอท่อไทเทเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ทำแรกๆมันก็จะสวยครับแต่
อ๋ออันนี้
นานไป ตัวนี้ก็เชื่อมเองครับเชื่อม
<laughs> เชื่อมเองเลย
เป็นชื่อตัวเองครับ
ก็เชื่อมสวยเยอะเห็นไหมเห็นไหม พอได้อยู่นะ
มันสีมันจืดจางเลยครับ
โอ้
เลยไม่สวย
สวยมากเผื่อใครสนใจติดต่อนะติดต่อได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำอยู่ตอนตอนนี้ทำอยู่
ทำครับ
รับทำอยู่ใบเท่าไหร่นะ
ไปละสองพันห้า
สองพันห้า
ถึงสองพันเจ็ดแล้วแต่ลูกแล้วแต่สเปคครับ
มันคือเดินคอมาถึงนี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็โอ้ ถ้าเป็นคอเดียดกับปลายช่างสองพันห้าถึงสองพันเจ็ด
สองพันห้า อ๋อจะมีสองแบบ
ใช่ครับ
กับแบบเดิมที่มันมีอะไรที่สวมตรงนี้
ใช่ครับพี่
อ่าแล้วก็มี
คันแดงอาย
คาร์บอนก็อยู่นี่
อ่า
คันแดงอายไหม
อายจอดแล้ว สู้ไม่ไหว นะครับแล้วก็มี
คาร์บอนครับต
คาร์บอันชิ้นบน
วนี้ สามร้อยครับได้มา
สามร้อย
ก็จะแตกขอบแล้ว
เงามากเลยนะ
ตัวนี้เพิ่งเก็บใหม่มั้งครับ เก็บมาใหม่
สีเงาเงา
พ่นใหม่
แล้วก็มีอะไรนะเราใส่แฮนด์เป็นของอะไรเนี่ย
อันนี้แฮนด์ของ พี ซี ครับแฮนด์เดิมแท้
แฮนด์พี เอ็ก พี ซี เอ็ก ทรงเดิม
ใช่ครับ
เดิมเป็นประมาณนี้แล้วสเต็ปเครื่องของเราเนี่ยทำอะไรมาบ้าง
ตัวนี้ ลูกห้าสิบแปดวาโชครับ
สิบแปดวาล์วโซนิก
Okay.
โหดจังลิ้นอะไรเนี่ยลิ้นบ่เดิมเลยเนี่ย
ห้าแปด ลิ้นวัว
ลิ้นซีบีครับ
ลิ้นบัวเลย
ลิ้นซีบีตัวนี้ได้มา
ลิ้นซีบี
ห้าร้อยครับพร้อมคออะไรพร้อมปากแต่ครับ
ใจห้าร้อย
ใช่ครับ
ถูกมากเลยใช้งานปกติเลย
ตัวนั้น ได้มานานแล้วครับ
มันเป็นมันเป็นฝาของอะไรชุดบนเนี่ย
เอ้ย
ตัวนี้น่าจะของ
น้ำน้ำน้ำ
งาสร้างครับตัวนี้
น้ำอะไรหยดอ่ะ
อ่า
เพิ่งล้างรถเสร็จครับ
อ๋อ นึกว่าน้ำมันรั่ว
ไม่ต้องดูซูเปอร์เด็กมันดูด้านๆเนี่ยสีใช่ไหมสีล้อมดูด้านๆเนี่ย
มัน มันมีหลายแบบ
อืม เท่าไหร่นะล้อตัวนี้
ล้อ
ใช่
พันพันสองเก้าสิบมั้งครับ
พันสองเก้าสิบ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อหน่อย นิ่มๆนิ่มๆ เครื่องทำเองนะ อ่ะเบิ้ลเลย โอเค เครื่องเราทำเราทำที่ไหนมาเครื่อง
นี่ทำทำเองครับ
ทำเองด้วยโอ
ใช่
้
ประกอบเอง
ประกอบเองด้วยท่อนล่างมีอะไรบ้างไหมเนี่ย
วิ่งก็ ข้างล่างไม่ไม่มีอะไรครับ
ท่อนล่างเดิม
ก็ใส่แค่สปริงคาร์ครับ
ลิงคาร์บอย่างเดียว
ของ ซี ที ครับหกตัว
แต่ชุดบน ทำเองโหประกอบเองด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไล่เองเลย จบกว่าเนี่ย
ตัวนี้ก็ ยังไม่ได้เลยพี่ประกอบใส่คีย์แล้วครับ
อ่ะแล้วนี่ใส่เป็นกล่องอะไรตัวนี้
ไม่มีอะไรแล้ว ตัวนี้เป็นกล่อง remap ครับ
กล่อง map กล่องเดิมแมป
ใช่ครับ เนี่ยมาที่ชลบุรีครับสี่สี่สี่ร้อยบาท
กดรอบ อ๋อเป็นซื้อซื้อเอาใช่ไหมซื้อเป็นกล่องกดรอบมาอย่างเงี้ย
ไม่พี่เป็นกล่องของเดิม remap ครับเอาเอาไป
กล่องเดิม
remap เอา
ไม่ถูกมากเลยสี่ร้อย
ใช่ครับ
ถูกมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ตามติดตามมานานแล้วครับเนี่ยติดตามมานานแล้ว คนดัง TikTok เลยนะเนี่ย
เจอตัวจริงเจอตัวจริงนะ
อุตส่าห์มาฮะ เจอตัวเจอตัวจริงแล้วเนี่ย รถสวยสวยมากนะสวยสวยกว่าในรูปอีกอะเอาง่ายๆเนี่ย
บอกเลยคันแดงอาย
อย่าพูดถึงอายเขา คือเขาจัดทรงจัดสภาพนี่คือ ทุกคนต้องอยากทำตามอะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คนทักมาเยอะไหมว่าทำที่ทำทรงนี้ทำยังไงอย่างเงี้ยโหลดหน้ากี่นิ้วโหลดหลังกี่นิ้วอะไรประมาณนี้ไหม
ทักมาเยอะครับ
มันเป็นโช้คอะไรนะที่บอกเป็นโช้คโซนิกใช่ไหม
ของตัวนี้ของ วาย เอส ตัวยาวครับของโซนิก
ไว้ตัวยาว
ก็แปลงหูหูตัวสั้นของ เอ็ม เอ็กซ์ ใส่
เอาแปลงแต่ก่อนเห็นใส่ที่ว่าที่ว่าเจาะข้างล่างนี่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่แต่ก่อนก็จะเป็นอาร์มเดิมครับก็แปลงแปลงหูเอาแปลง
เจาะ เป็นอาร์มเดิม อาร์มเดิมแปลงแปลงหู
ทำเชื่อมทำหูตรงนี้ครับแต่ใส่เป็นโช้คเดิมครับสองร้อยสี่สิบมิล
อันนั้นก็เตี้ยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับก็เตี้ยจะจะนิ่มครับตัวนั้น
เตี้ยนิ่มอ๋อมันมันแข็ง
เตี้ยนิ่มขับสบายแต่ตัวนี้จะออกสไตล์แข็งๆหน่อย
แข็ง ยังรับถ่ายไหมโช้คหน้าเนี่ย
รับทำครับ เขาเพิ่งส่งมาทำ
เท่าไหร่ ตอนนี้ยังมีไหม
มีครับเขาผมกำลังจะทำให้เขา
ทำยากไหมตอนนี้
รับ ก็ ก็ถือว่ายากอยู่ครับพี่ถ้า ตั้งไม่ตรง
นี่มันต่างกันกับพวกเวฟใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> พวกเวฟจะกึ่งเอา
เห็นหลายร้านหลายร้านบางบางร้านเขาจะไม่ทำให้เลยพวกเนี้ย นี่เราทำเองเห็นถ่ายคลิปลงอยู่ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามน้องเขาด้วยไว้ มีทำท่อใช่ไหมฝากไว้
ใช่ครับ
ทำท่ออะไร
ทำท่อรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ครับแล้วก็รับผ่าทุกรุ่นครับ
รับผ่ารุ่นผ่ายัน ดัมซิ่งอ่ะ <laughs> ใช่ไหมตอนนี้กำลังทำอยู่
ครับ วันนี้ทำท่อระดำครับ
ตอนแรกจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเห็นบอกว่าติดติดงานอยู่ใช่ไหม
ทำให้เพื่อน ใช่ครับ
เสร็จยัง
ยังครับ
<laughs> ยังไม่เสร็จเองอันนี้เลยขอเวลา
กลับไปก็จะไปลุยต่อ
เลยขอเวลาประมาณยี่สิบนาทีขอเวลาขอเวลาถ่ายครับ ที่ตั้งใจมาถ่ายเลยนะคันนี้บอกเลยอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวฝาก Facebook หน่อย
เฟซบุ๊ก ของเจตนาวุฒิครับ
เจตนา
ตัว J A D ครับ T A N D W U T ครับ
โอเคใครที่
ภาษาอังกฤษ
สนใจอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ก็ติดต่อเฟซเข้าไปได้เลยนะ อ่าอยากรู้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดอะ การจัดทรงอะไรประมาณเนี้ย บางคนไปแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs> บางคนไปแล้ว
ป้ายทะเบียนก็ไปไหมครับป้ายทะเบียนแต่งหมดแล้ว
<laughs> ไปแล้ว โอเคครับสำหรับที่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.